สวัสดีครับท่านผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านครับ ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณกรสว่างเจริญอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับของทุกๆปีก็คือพอก้าวเข้ามาถึงเดือนกันยายนนะครับก็จะปีวาระของ ผู้ที่ปฏิบัติราชการมาจนครบอายุหกสิบปีก็คือ ถึงวันเกษียณอายุราชการซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้ถึงวันนี้แหละครับนะฮะนะครับในปีนี้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเรามีทั้งหมดสิบเก้าท่านด้วยกันนะครับที่เกษียณอายุราชการนะครับ การเกษียณอายุราชการนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเมื่อเวลาเราทำงานของทุกคนพอถึงก้าวมาถึงหกสิบปีก็ต้อง ถึงเวลาที่จะเกษียณอายุราชการแต่สิ่งที่ พวกเราจะไม่ลืมเลือนไปจากทุกท่านเลยก็คือความรักความผูกพันที่มีต่อกันในตลอดที่อายุราชการที่ท่านทำงานเพื่อมหาลัยแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นคุณูปการที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับบ้านสมเด็จของเรานะครับพวกเราชาวบ้านสมเด็จนะครับก็จะขอผูกพันขอเก็บความรู้สึกที่ดีๆความรักความผูกพัน กับทุกท่านทั้งสิบเก้าท่านเอาไว้และจะขอ เก็บความดีงามต่างๆที่ท่านได้สร้างเอาไว้ให้กับมหาลัยของเราไว้ในใจของพวกเราเสมอไปนะครับในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรแล้วก็นักศึกษาทุกคนขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เกษียณอายุราชการด้วยความรักและความสุขนะครับแล้วก็ ถึงเวลาแล้วถ้าท่านมีโอกาส มหาวิทยาลัยขอยินดีต้อนรับทุกท่าน นะครับมาที่มหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาของเราขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณครับ
แม้ปลายทางจะจบลงที่จากลา ไม่ได้แปลว่าความรักต้องจากหายไปแม้ทางเดินจะต่างกันและห่างไกล ทุกๆความรู้สึกที่ดีไม่ห่างหาย ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน แม้ว่าเราต้องปล่อยมือออกจากกัน ทุกความทรงจำไม่เห็นต้องปล่อยทิ้งไปช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ผูกพัน ขอให้ความรู้สึกนั้นไม่ผ่านไปไหน ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนานให้เธอได้พบ ให้เธอได้คว้า ให้เจอกับรัก ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมี นานแสนนานให้เธอได้พบ ให้เธอได้คว้า ให้เธอกับรัก ความปรารถนาดีๆจะมีนานแสนนาน
สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ได้ให้โอกาสสำหรับที่ผู้ที่จะเกษียณรอบอายุ หกสิบห้า ปีได้ ได้พูดได้ฝากความคิดถึงในความผูกพันกับมหาวิทยาลัยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องพูดว่า สิ่งที่หัวใจอยากบอกก็คือขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ให้โอกาส มา ยี่สิบ ปีกับ สาม เดือนแล้วนะคะ ที่ ย้ายตัดโอนมาจากกรมพละศึกษานะคะและตั้งแต่วันนั้นมหาวิทยาลัยก็ให้โอกาสโดยตลอดด้วยการที่ได้อยู่กับนักศึกษาที่มีความ น่ารักแล้วก็มีความสนใจตั้งใจที่จะเป็นครูนะคะแล้วยังให้โอกาสพัฒนาตัวเองจากอาจารย์สองระดับเจ็ดจนกระทั่งทุกวันนี้เป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะคะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มอบทั้งโอกาสมอบทั้งมวลประสบการณ์ต่างๆและก็มิตรที่ดีในการทำงานขอบพระคุณท่านผู้บริหาร มหาวิทยาลัยทุกรุ่นนะคะตั้งแต่รุ่นท่านอธิการสุพลมาเป็นต้นมานะคะ จนกระทั่งทุกวันนี้เป็นท่านอธิการผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์คณกรก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ให้โอกาสคณาจารย์แล้วก็พวกเราทุกคนที่ทำงานอยู่บ้านสมเด็จเจ้าพระยาแห่งนี้ สมคำเล่าลือและคำในประวัติศาสตร์ค่ะคือบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเป็นบ้านแห่งความสำเร็จนะคะ ในเครื่องหมายคำพูดค่ะบ้านแห่งความสำเร็จบ้านสมเด็จเจ้าพระยาขอบคุณนะคะขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมา มีทั้งความรักและก็ความผูกพันกับ บ้านสมเด็จ หลังนี้ ซึ่งเป็นบ้านหลังที่สอง ที่เรียกว่าเกือบจะใช้ชีวิตเกินกว่าครึ่งชีวิตที่บ้านสมเด็จ ก็อยากจะฝากน้องๆว่าเมื่อถึงวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาทำงานที่บ้านหลังนี้ ก็อยากให้ทุกคนมีความรักและก็ความผูกพันกับบ้านหลังนี้อย่างเต็มที่ใช้ชีวิตและใช้เวลาที่ทำงานกับที่นี่ อย่างมีความสุขและก็มีความรัก มีความผูกพันกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ค่ะก็คิดว่าคงไม่มีอะไรพูดมากกว่ามีความรักและก็ความปรารถนาดีที่มีต่อน้องๆทุกคนให้ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงาน การทำงานก็ย่อมต้องมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมายในระหว่างทางเดินที่เราจะเดินต่อไปจนถึงวันที่เราเกษียณอายุนะก็อยากจะฝากว่าปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างมีทางแก้ไข มีทางออกขอให้เราใช้สติปัญญาที่มีอยู่ในการทำงานของเรา ในการแก้ไขปัญหานั้นให้ลุล่วงไป พี่คิดว่าทุกอย่างก็จะสำเร็จผลในที่สุดก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะพี่ตุ๋ยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ เตรียมตัวเนาะเตรียมตัวที่เกษียณ
<laughs> ใช่ อันนี้ก็พี่ตุ๋ยหรือจำนงตรีนุมิตรนะคะ พี่ได้เข้ามาที่บ้านสมเด็จเนี่ยเมื่อ วันอังคารที่ ยี่สิบหกธันวาคม
ว้าวจำแม่นมากเลย
นะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ซึ่งรวมระยะเวลาก็เป็น เวลาที่เราทำงานอยู่รั้วบ้านสมเด็จเนี่ยก็ สามสิบห้า ปีนะคะ ตอนนี้สิ่งที่จะฝากน้องๆนะคะ สักสามประเด็นคืออยากให้ สร้างความสมดุลระหว่างชีวิตกับใจนะคะ ระหว่างกายกับใจ เพราะกายเนี่ยชอบเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็จิตใจก็ชอบความสงบ ดังนั้นสิ่งนี้ถ้าเราได้ปฏิบัตินะได้ทำได้ก็จะมีผลกับการทำงานที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ส่วนประเด็นที่สองนะคะ ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคเนาะ
ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในระหว่างทำงาน เรามองว่าเขาเนี่ยเป็น ประสบการณ์ชีวิตของเรานะคะ และความสำเร็จที่เข้ามาแต่ละช่วงนะคะ ก็จะเป็นบทเรียนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ มีบทเรียนได้ประสบความสำเร็จแต่ละเรื่อง เราก็จะต้องมีการพัฒนาให้ดีขึ้น และสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของถ้าเกิดความท้อแท้นะคะ ในการทำงานนะคะ ก็ขอให้นึกถึงวันแรกที่เราได้มาเข้าสู่รั้วบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ เราก็จะมีพลังในการทำงานต่อๆไปนะคะ เอ่อออสนี่เข้ามาเมื่อปีไหน
วัดเข้ามาปีสองพันห้าร้อย สามสิบ สามสิบห้าแต่เข้าระบบนี้สามหก
อ๋อโอเค สามห้า
ใช่เดือนประมาณเดือนมิถุนายน
ซึ่งช่วงนั้นมหาลัยก็จะเป็นสถาบันราชภัฏแล้วนะคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ เพราะเข้ามาช่วงยุค
อ่าเป็นสถาบันราชภัฏ
ของพี่ยุคอาจารย์สุรสุรพันธ์ยันทองแต่ว่าได้ยุคอาจารย์ฉลอง
ใช่ใช่ อาจารย์ฉลองพิรมรัตน์
ค่ะแล้วก็
อืม
อยู่กับอาจารย์มาตั้งแต่แรกเข้าจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็คือเข้ามาตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นยาวมาจนสามสิบกว่าปีอะค่ะสามสิบปีประมาณสามสิบสองปี
อืม ค่ะ ยาวเลย อืม ค่ะ
ค่ะ การเข้าสอนของอาจารย์เรื่องของตารางเรื่องของอะไรแต่ก่อนเราไม่มีคอมพิวเตอร์นะพี่น้อยสมัยก่อนเนี่ย
อืม
เราใช้ระบบ มือ
ใช่
การการมีคอมตัวเดียวมาอยู่ใหม่ๆมีคอมตัวเดียวบทอะไรนะจุฬาสมัยก่อนใช่ไหมคะพี่
เป็นบทลาดวิถี
เอออะไร
บทลาดวิถีจอ ดำๆตัวหนังสือสีเขียวเนาะ
อ่าใช่ใช่ไม่มีสี
บทลาดวิถีสมัยนั้น ซึ่งซึ่งสำนักงานทะเบียนเนี่ย ตอนสมัยอาจารย์บรรจงนะก็ได้บุกเบิกพัฒนาระบบ
ค่ะ ค่ะ
ทำเป็น ระบบอินทราเน็ตนะคะก่อนจะมีอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ของสำนักส่งเสริมวิชาการเป็นจุดแรกนะคะแล้วก็กระจายไปยังคณะซึ่งตอนนั้นก็รู้สึก happy มีความสุขมากในการทำงานจะฝากอะไรให้กับน้องๆที่ยังอยู่บ้านสมเด็จ
<laughs> ใช่ ก็ไปเจอของอาจารย์กมลเนาะในหนังสือยี่สิบห้าปีอ่ะเพราะว่าประทับใจหนังสือยี่สิบห้าปีของหัวหน้าราชการที่อาจารย์บอกว่าฝากถึงก้าวต่อๆไปของทุกๆคนนะคะว่าสังคมเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน อ่านขออนุญาตอ่านนะคะ ผลประโยชน์ที่มีมาก คนก็จะแล้วแล้งน้ำใจไม่มีพี่ไม่มีน้อง แต่ให้คำนึงเสมอว่ากำลังทำอะไรและที่สำคัญคืออย่าไปยึดติด เนี่ยค่ะฝากทุกๆคนไว้นะคะฝากน้องรุ่นใหม่ๆด้วยนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรร่วมกัน เราร่วมกันเราเราแชร์ประสบการณ์กันเราพูดคุยกันเรายิ้มให้กันสวัสดีทักทายกันนะคะดีที่สุด
ค่ะ วันนี้เราก็ นะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคนนะคะชาวบ้านสมเด็จนะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
แล้วก็ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ทั้งกายและใจนะคะ ค่ะ